จะบอกว่า ผมโหลดเกมนี้มานะฮะ Friday Night Funkin' แล้วก็เพลงที่ผมเล่นได้นะ ผมลองเล่นแหละ <laughs> ลองเล่นก่อนเดี๋ยวแป๊กอ่ามันมี week หนึ่งที่ผมเล่นได้ แล้วก็ week สามที่ผมเล่นได้ ระดับ hard นะ คิดว่า เพราะนั้นผม feature แค่สอง week แล้วกันนะ
Three,
ไป
two, one, go!
เผื่อใครอยากเห็นผมเล่นนะ แต่ว่า ผมจะ เกริ่นก่อนว่า ผมเคยเล่นเกมแบบนี้มาไหม แล้วก็ฝีมือผมอยู่ระดับไหนนะฮะ เพื่อที่จะได้เล่นเกมนี้แบบสนุก อ่า ผมเคยเล่น Guitar Hero ฮะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบนี้ ส่วนเกมที่เป็นลูกศรน่ะ ที่ผมเล่นแล้ว ค่อนข้างเป็นเกมที่ฝึกฝีมือผมก็คือ เกม Mickey Mouse Dance Dance Revolution นะฮะ เกมนั้น ของ Play ทู มั้ง แต่ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ถูกกับเกมลูกศรเพราะว่า ผมไม่ถนัดนะ ถ้าเป็น Guitar Hero มันจะมันกว่า สำหรับผมนะ ส่วนตัว
Three, two, one, go!
ส่วน
Twist.
การวางมือที่ผมถนัดที่สุดนะ ผมจะใช้ทั้งสองมือ แล้วก็ มือขวาครับ บนกับขวา มือซ้ายล่างกับซ้าย คือถ้าวางมือแบบเนี้ย สมองเราจะแยกเป็นฝั่งซ้ายกับขวาใช่ไหม ฝั่งซ้ายคือกดมือซ้าย ฝั่งขวาก็คือกดมือขวา ถ้าเกิดว่าลูกศร ลูกศรบนกับขวามา ผมรู้แล้วว่าต้องกดมือขวาแน่ๆ อะไรเงี้ย <laughs> พูดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยมันยากนิดนึง แล้วก็ ตอนที่ผมเข้ามาเล่นตอนแรกอะ เพลงแรกที่ผมตายคือเพลงที่สามของคุณพ่อนะฮะ ที่เรียกว่า Dance Battle
Ribbit.
ทีแรกอะผมเล่นจอย แต่เนี้ยจอยมันคุมยากกว่า เพราะผมต้องเล่นมือเดียว แล้วก็มือเดียวอะกดลูกศรสี่ปุ่มเลยใช่ไหม แต่ว่าผมแบ่งสองมือเป็นมือซ้ายมือขวา แล้วก็ใช้คีย์บอร์ด สมองมันจะแยกเป็นแค่สองฝั่งแค่นั้น อ่ะ เพลงนี้เรียกว่า Dance Battle นะ อ่ะ พลาดแล้ว <laughs> ด่านที่ผมรู้สึกยากจริงๆคือไอ้ Spooky Mon เนี่ยด่านสอง แต่ด่านสามก็เหมือนจะง่ายกว่านะ ลอง
Three, two, one,
ไป นี่แหละ มา อีโตเย่ผมอาจจะไม่มา show off มากนะ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธีที่เล่นให้สนุกที่สุดแล้วกัน ก็คือวางมืออย่างที่ผมบอกนะ มันจะกดง่าย แล้วก็ด่านที่รู้สึกง่ายนะ ด่านหนึ่งกับสาม เพราะว่าด่านสามอ่ะ จังหวะมันค่อนข้างที่จะคงที่นะ ด่านสองกับด่านสี่ โอ้ย ด่านสองกับด่านสี่อะจังหวะมันจะแปลกๆมากกว่า ด่านห้า ด่านห้าไม่มีเพลงที่ผมชอบ ด่านหกก็กลางๆ เท่าที่ดูคนอื่นนะ แต่ด่านที่ ชอบที่สุดน่าจะด่านสาม คือความยากระดับความยากมันพอดีแล้วก็เพลงมันๆนะด่านสาม ไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกเหมือนภาษาไทยอะรักฉันกันนะน้ำตามันซ้ำ <laughs> อะไร รักกันนะรักกันนะรักกันมันซ้ำมันซ้ำมันนะรักกันนะ คนอื่นอาจจะชอบเพลงอื่นนะแต่ผมชอบเพลงเนี้ย โอ้ยเกือบตาย แป๊บหนึ่ง <laughs> หยุดคุยก่อน อ๋อรอด โอเค เพลงยากสุดน่าจะเป็นเพลงสองเพลงสามมันจะมียากแค่ช่วงหนึ่งแล้วที่เหลือก็ปกติ แต่หลังจากจบอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปตายด่านอื่นให้ดูนะ ว่าทำไมผมถึงเลือกสองด่านนี้ ถ้าจะเล่นนะ จริงๆเกมเนี้ยผมว่าลองเล่นไปแล้วมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่ง บางคนอาจจะไม่ตายด่านสองแล้วมาตายด่านสามก็ได้นะ ผมว่าแต่ละคนก็มีแพทเทิร์นที่ถนัดต่างกันนะ อย่างผมถนัดสามกับหนึ่ง เนี่ยไอ้ช่วงนี้ยาก เกือบตาย อ่ะ ผ่าน ง่ายๆ ทีนี้มาดูด่านอื่นกันว่าผมตายยังไงนะ แต่ จริงๆด่านต่อไปที่ผมแนะนำน่าจะเป็นด่านสี่ คุณแม่ในตำนานนะ
Three, two, one, go!
ผมว่าคุณแม่ง่ายกว่าสปุกกี้มอน <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเค คุณแม่ใจยากด่านสามครับเป็น เพลงในตำนาน <laughs>
Three, two, one, go!
ไป ตาติตาเตตีตีตีตาติตาเตเตเตตีตีตาติตาตีตาติตาเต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  อ่ะ มา เนี่ยคือผมพอเล่นด่านสี่ได้ผมก็งงกัน ทางที่มันน่าจะยากนะ แม่ซัดไปเยอะมาก <laughs> อันนี้แหละ อ่าเพลงมิฟนะ เพลงมิฟเพลงที่สามของคุณแม่มีคนออกไปรีมิกด้วยนะโอเค
Three, two, one, go!
เป็นตำนาน จอกระตุก อ่ะ มา อ่ะ เนี่ย <laughs> อันนี้แหละ อ่ะโอเค ตายให้ดูแหละอ่า ต่อไป ทำไมด่านสองยาก
Three, two, one, go!
ส่วนใหญ่ถ้าเพลงไหนเล่นได้แล้วก็น่าจะเล่นได้เลยมั้ง ผมตายตั้งแต่เพลงแรกเลยมั้ง ที่จังหวะมันแปลก ผมจะได้เพลงที่ ผมจับจังหวะได้ อันนั้นคือสไตล์การเล่นของผมนะ ถ้าเพลงที่ จับจังหวะไม่ได้เลย ก็คือไม่ได้เลย แบบนี้ โอเค อันนี้คือด่านสอง แล้วด่านสี่ไปละด่านห้า ด่านห้าผมยังไม่ได้ซ้อมนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูว่า ถ้าเจอเพลงที่ไม่เคยเจอมาก่อน
Three, two, one,
จะได้แค่ไหน แต่ด่านห้าน่าจะง่ายมั้ง หรือเปล่าวะ พอได้ โอ้ แม่ใจเย็น <laughs> ใจเย็น ไปแล้ว <laughs> คุณแม่ใจร้าย โอเค อันนี้ อันนี้รู้สึกผมจะได้เพลงแรก แต่ตายเพลงที่สอง แต่ด่านหกผมก็ยอมรับว่ายากนะ
Three, two, one, go!
ไม่ใช่ว่าง่าย จริงๆเกม music เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือถ้าใครไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย แล้วก็ต้องเสียเวลาฝึกซ้อมนะ เวลาผมจะทำเกมผมก็เลยอ่า ถ้าเป็นสไตล์ music ก็อาจจะเก็บไว้หลังๆ
Three, two, one, go!
ผมจะตายเพลงสองนะอันเนี้ย จริงๆเพลงนี้พวก ไม่กล้าพูดต่อ <laughs> เพลง music เกมผมรู้สึกว่า มันดีกับคนที่แบบว่า ไม่มีไม่ค่อยมีอารมณ์แบบผมเท่าไหร่นะ อ่ะ <laughs> คือผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยถ้าจะเล่นแบบให้ชนะนะ ต้องมีอารมณ์ร่วมด้วยนิดนึง แล้วก็มัน มันฝึกความมีอารมณ์ร่วมของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีดนตรีในดวงใจก็อาจจะเล่นยากหน่อย อ่าผมเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> โอ
Getting freaky on a Friday night yet.
เค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับมุมมองของผมนะ แล้วก็ใครอยากเล่นก็ อยากเล่นให้แบบรู้สึกผ่านเร็วๆก็อย่างที่ผมบอกคือ แบ่งมือเป็นสองอันนะ ท่าที่ผมถนัดนะ ก็คือมือขวาบนกับขวา มือซ้ายซ้ายกับล่างนะก็ประมาณนี้ แล้วก็ลองเล่น hard ดูเพราะว่า บางทีความรู้สึกที่แบบเราได้กดปุ่มหลายๆปุ่ม แบบโหดๆเราก็สนุกในแบบหนึ่งอันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะชอบ normal มากกว่าอะไรอย่างงี้เวลาผมเล่น Guitar Hero ผมก็จะเล่นแบบตั้งแต่ easy เลยนะเอ้ยไม่ใช่สิ easy ผมรู้สึกไม่สนุกผมเล่น normal แล้วก็เริ่มขยับไป hard ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะบ๊ายบาย